สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่มาสั้นๆนะครับพอดีมาทำธุระที่พิษณุโลก ก็เลยอยากมาที่นี่ตั้งนานแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจมานะครับ เรามีเวลา1ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าเที่ยวชมนะครับ วันนี้เองเราก็จะนั่งรถกอล์ฟนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะครับ อยากปั่นจักรยานอยู่ แต่เอาไว้เป็นวันหลังนะฮะ ถ้ามีโอกาสได้มาอีก เริ่มจากเดินทางเข้ามานะครับ บรรยากาศก็เรียกได้ว่าเขียวสดใสมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่กระดิ่งพ่อขุนแล้วนะครับ เรามาที่นี่ก็มาเคาะกระดิ่งก่อนครับ เสร็จแล้วนะฮะเราจะไปที่รูปปั้นเสมือนนะครับของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะฮะ โดยที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยหลักๆ ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นคนประดิษฐ์อักษรไทยนะฮะ เป็นบิดาแห่งอักษรไทยเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะฮะเราก็จะไปที่วัดมหาธาตุครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นจุดชมที่สวยงามมากอีกที่หนึ่งนะครับ โดยที่วัดมหาธาตุเนี่ยนอกจากว่าเราจะเข้าไปดูข้างในนะ ผมแนะนำว่าเราเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ชมวิวจากด้านนอกเข้าไปนะครับ ขับรถรอบสักรอบหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่ามันจะมีมุมสวยๆเยอะเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเข้าไปเที่ยวชมที่วัดมหาธาตุครับ โดยที่วัดมหาธาตุนะครับจะมีองค์ประกอบสำคัญก็คือเจดีย์มหาธาตุแล้วก็เจดีย์บริวารทรงปราง 8 องค์นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเรามองเข้าไปนะครับในโบราณสถานนะฮะเขาบอกว่ามันจะมีอิทธิพลจากศิลปะขอม แล้วก็มีลวดลายปูนปั้นแบบอิทธิพลศิลปะลังกา นอกจากนี้พวกเจดีย์ต่างๆนะฮะที่เป็นเจดีย์ปราสาท5ยอดอะไรเงี้ยก็เป็นอิทธิพลของศิลปะพุกามหริภุญชัยล้านนา ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างปราสาทสุโขทัยแท้ๆนะครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าความสวยงามนี่แบบ อึ้งมากฮะแล้วก็จุดถ่ายรูปนะฮะ ที่วัดมหาธาตุเนี่ยที่ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆครับไม่ว่าจะมุมไหนได้หมดเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเก็บบรรยากาศเต็มที่ครับ จากนั้นนะครับเราก็ออกเดินทางไปอีกจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือวัดศรีสวายนะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างออกไปทางตอนใต้ของวัดมหาธาตุนะไม่ไกลมากนะประมาณ 350 เมตรนะฮะที่นี่ที่สำคัญเลยนะที่ผมแบบชอบมากเพราะว่า โบราณสถานเนี่ยจะประกอบด้วยปราง3พระองค์นะฮะซึ่งเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ ศิลปะจากลพบุรีนะ เรียกได้ว่าสวยๆนะฮะหลังจากที่เราเที่ยวชมที่วัดมหาธาตุนะฮะผมก็จะไปสถานที่สำคัญอีก2จุดนะก็คือวัดสระศรีนะครับที่นี่จะเป็นวัดที่อยู่แบบเหมือนเกาะกลางน้ำอะครับคือสวยเหมือนกันนะตรงจุดนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสะพานไม้แดงนะฮะที่จะใช้เดินข้ามนะโคตรชอบเลยฮะเพราะว่าจุดนี้เองเป็นจุดหนึ่งที่สวยเพราะว่าบรรยากาศรอบข้างมันจังหวะที่เราไปมันไม่มีฝนด้วยครับ มันสวยแล้วก็โอ้ยิ่งตรงสะพานแดงนะมองเข้าไปเห็นเจดีย์ที่วัดโคตรสวยอะครับนี่เราใช้คำว่าสวยเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวบอกตรงฮะมาสัมผัสเองครับเราจะรู้ว่าสวยจริงๆจากวัดสระศรีนะครับผมก็จะไปจุดสุดท้ายที่เราจะแวะวันนี้นะครับนั่นก็คือ ศาลหลักเมืองครับ คนไทยแท้ฮะไปมาแล้วไหว้เข้ามาแล้วก็ไหว้พ่อขุนรามก่อนครับแล้วก็ก่อนกลับเราก็มาที่ศาลหลักเมืองนะฮะทริปนี้ก็จบทริปสั้นๆของผมเท่านี้ครับเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ